กำลังต้มบักอึจ้า หม้อเดือดคักคักแหน่ เปื่อยแล้วบ่จ๊ะ เปื่อยแล้วจ้ะ ปิดเตาแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อน เปื่อยแล้ว มันเละหลายก็บ่เป็นตากินเนาะ เปื่อยกำลังกินเลยบาดนี้ ไปไปสิปรุงไปใส่อันน้ำกะทิได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ ได้หลายอยู่ ปานนั้นย้านแต่บ่พอกินได้ข้อยนะ ผัดมาต้มแล้วก็ได้หลายเติบ ถ้าถ้าเราใส่น้ำกะทิ ชิมเบิ่งน้ำตาลก่อนว่ามัน อั่น หวานพอแล้วบ่ อื้อ ยังร้อนร้อนหนึ่ง อื้อ หวานพอดีแหละพี่น้องเอ้ย เหลือแต่อย่างเดียวกะทิกล่องเรา เทลงไปเลย ป๊าดโต พอดีครึ่งหม้อน้อย ปานนั้นสิงแน่สิงแน่ข้อยนะ ย้านตายแต่แต่บ่พอกิน สิงแน่สิงแน่อยู่ ผลสุดท้ายก็พอกินอยู่สามคน บ่ได้หลายคนเนาะ ป๊าด แม่สีสันมัน ใส่น้ำกะทิลงไปแฮ่งเป็นตากินคักบาดนี้ พู้น น้ำกะทิกล่องหนึ่ง อื้อ มีข้าวสังคูใส่นำเนาะ บ่ได้ซื้อสังคูมาใส่พร้อมว่ะ มาเทลง หวานบักอึใส่สังคู อื้อ มันคักปานหยัง กะทิเท่าว่ากล่องหนึ่งใส่จนเบิด ป๊าด เทิงหวานเทิงมัน แซ่บคักอีหลีว่ะ ชิมอีกก่อน อื้อ คันแม่นมันเย็นแฮ่งแซ่บกว่านี้ อันนี้ยังร้อนอยู่ น้องเบิ่งแหน่หวานบักอึข้อยนั้น มันหวานมันมันน่ะ ปะให้มันเย็นซะก่อนแฮ่งสิหวาน แฮ่งสิหวานแฮ่งสิมัน พู้น ครึ่งหม้อหนึ่ง ปานนั้นย้านตายแต่บ่พอกินได้ข้อยนะ ปัดต้มแล้วมึงแหน่เทิงน้ำเทิงตอนน่ะ เหลือกินอีกบาดนี้ แต่เอ๋นี่กินประมาณจองเดียวแล้วก็กินบ่เบิดแล้ว เหลือแต่ไผเหลือแต่ป้าแม่มป้าแม่มเลาผัดคนกินหลายนะ จั่งใดก็พอกินแน่นอนจ้า ป้าแม่มเอาถ้วยมา ตักให้เราก่อน ให้เราเอาถ้วยมา น้ำมันไหลเอาไปซดน้ำมันนำแหน่เด้อ ป้าแหม่ม ซดน้ำมันด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากินแต่ตอนนะ ไว้ให้ตาเอพอ เอาไป อันนี้สิปะให้มันเย็นแล้วสิใส่ถุงพี่น้องเอ้ยแล้วสิยัดใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้กิน